สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิว นี้ผมเพิ่งไปได้มานะครับ dcr ศูนย์หนึ่ง Purple Special นะฮะ ก็ <coughs> เป็น ดี ซี อาร์ Limited รหัส เก้าห้าสามเจ็ดสอง นะฮะก็ไปได้มาแบบฟุกๆนะ อันนี้เป็นสีม่วงสวยมาก ก็ ดี ซี อาร์ ก็อย่างที่รู้กันนะก็ออก ค่อนข้างจะออกมาหลายเวอร์ชันนะแต่ส่วนใหญ่เป็นเน้นออก body มากกว่าเนาะก็ตัวรถรู้สึกตัวรถมีแค่สาศูนย์หนึ่งจะมีแค่ สีแดงหนึ่งแล้วก็ ดี ซี อาร์ สีฟ้าหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะฮะถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยว เอาแปะไว้ท้ายคลิปนะผมรีวิวหมดแล้วสองคันนี้ อ่าข้างในมีอะไรบ้างครับข้างในก็จะเป็นล้อโตแบบโตสุดๆเลยนะฮะเป็นยาง hard นะ ล้อยาง hard โตนะฮะ body body เป็นสีขาวมุก นะฮะ ล้อชุบล้อล้อโตนะหกก้านนะ โตสุดมันเท่าไหร่สามสิบสองป่ะถ้าจำไม่ผิดมันจะใหญ่กว่าโดนัทอีกอะ ทุกเฟืองนะฮะไม่มีอะไร ตัวโครงตัวโครงจะเป็นแบบว่าสี สีออก เทาๆ smoke smoke เนาะ เรียกว่าสีอะไรผมเรียกสีเทาแล้วกัน ชุด part จะเป็นสีม่วงนะ ตัวสติกเกอร์ นะครับ โอเค ดี ซี อาร์ ส่วนใหญ่ไม่มีทำสีนะถ้าจำไม่ผิด จะมีทำสีแค่ตัวปีกแต่รู้สึกว่าตัวปีกที่ทำสีตรงนี้มันจะมีสติกเกอร์มาอยู่แล้วนะฮะ รู้สึกสติกเกอร์ตรงนี้ก็มันก็แปะทับได้แต่ว่า เวลาแปะทับเนี่ย มันก็คือทับส่วนบนแหละแต่ส่วนขอบมันก็ยังมีอยู่นะฮะ ถ้าเกิดจะทำ ทับปิดหมดเลยตัวขอบต้องทำสีนะประมาณนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไม่ทำสีละกันก็ประกอบตามปกตินะฮะสเต็ปช่อง White Cat เราอย่างที่ทราบกันดีเราจะทำการประกอบโครงรถก่อนแล้วก็ตามด้วยมานั่งติดสติกเกอร์ของ body ที่หลังนะฮะ โอเคเราไปดูกันเลยว่าออกมาแล้วจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ตัวโครงนะครับ อันนี้ อ่าล้อล้อหกก้านตัวนี้ มันต้องดูดีๆนะเพราะว่า มันจะมีแกนยื่น ยื่นนอกกับยื่นในสังเกตป่ะ เนี่ยเห็นไหม ยื่นนอกยื่นใน ไอตัวนี้จะอยู่ด้านในส่วนไอตัวนี้จะอยู่ด้านนอก ครับ มันจะไม่เท่ากันนะฮะฉะนั้น จะใส่ล้อก็ดูดีๆนะสำหรับคนที่อยากประกอบแบบให้ล้อเท่ากันนะฮะให้มัน balance smooth กันทั้งซ้ายขวานะฮะก็ต้องดูดีๆนะ ก็มีวิธีการใส่ล้อให้ตรงอยู่นะอยู่ใน mini four wheel Basic นะฮะวิธีใส่ล้อให้ตรงผมสอนไปแล้ว โอเคครับต่อมา เรื่อง body นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดสติกเกอร์กันนะฮะแล้วก็ดูออกมาว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ โอเคไปดูกัน โอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะสำหรับการติดสติกเกอร์นะครับแบบไม่ทำสีนะฮะ ก็เอกลักษณ์ของ ดี ซี อาร์ ก็คือจะแยกเป็นสาม สาม สามชิ้นเนาะ เป็นสามชิ้นส่วนนะฮะ อันนี้ก็สติกเกอร์เหลือ แล้วก็ตรงนี้ ตัวนี้ติดตรงไหน ตรงนี้ไม่ได้ติดที่ body นะฮะจะติดที่ตัวด้านหน้ารถ ตรงนี้นะ วิธีติดก็ ก็คือไม่ยาก นะฮะ พยายามให้ตัวลูกศรเนี่ยลูกศร ดำๆเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ของตัวครอบนะฮะแล้วก็กดเข้าไป นี้ นะ พอกดเข้าไปต่อแล้วส่วนข้อต่อด้านข้างก็ค่อยๆกดลงมานะฮะ มาเรื่อยๆนะ มันจะได้ทรงมาประมาณนี้เลยนะ โอเค อันนี้มันจะทำเนียนยากเพราะว่ามันเป็น มันเป็นมันเป็นแบบคล้ายๆข้อพับอะมันลวกมันก็คือจะค่อยๆกดลงกดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ใส่ไม่ยากประกบด้านหน้าเข้าไปก่อนให้รูยึด ให้รูยึดตรงนี้เข้าไปในร่องตรงนี้ นะ ก็ให้เข้าไป ประมาณนี้ เมื่อกี้ผม ขอขอแก้ไขเพิ่มเติมมุดใต้นะฮะ ไม่ใช่กดเข้าไปข้างบนนะไม่เข้านะ ขออภัย อ่า แล้วก็อันเนี้ยใช่แล้ว อันเนี้ยมุดมุดบน แล้วก็กดเข้าไป เรียบร้อยครับ body จะได้มาประมาณนี้ นะฮะ โอเค ก็ประกบเข้าไปปกติ ลืมฝาปิดครอบ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนค่าอะไรกัน แล้วก็ ค่าฟาร์มค่าไฟของช่องก็ดูโฆษณาหรือว่าความเป็น member สมัคร member ได้ใต้คลิปนะฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini โฟร์วิล นะครับ มีลิงก์เพจ ลิงก์ Shopee ด้านล่าง ใครเข้าไปดูใน เพจและทักเขาว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ